งานดอกอยู่บ้านบ้านอย่างบ้านโพนไล่งานดอกบ้านโพนไล่มาจแต่งไหนมาแต่ละหกละหกนี่อาแป้งกุ้งกำลังแกงแล้วตอนนี้งานแต่งอยู่ที่บ้านโพนไล่มาเบิ่งเมนูค่ะมื้อนี้ นี่หนิงงานแต่งก็งามแต่พักเอาให้ให้คนให้แขกชิมมันจะเปลี่ยนปะย่งแล้ววะเป็ี่ยนอะไรวยุ่งยุชิมแล้วปกติเราแม่ครัวเราต้องมาชิมให้แขกชิมเบอาแขกลองชิมจ้ะพักนี่นะแต่งงาม เราความือชุบบังเอาเกลือใช้หนึงฝักมวสายลายได้เยมพราะว่าเพื่อผู้เมาเขากินจางบ่ดยอันี้บเออโอเคยแขกดแต่แแววแวะบอกเขารถแขกช่างเลยแขกช่งบอกนักมืออันนี้เราอบนะเลือดมาเลือดแปลงหมู อยู่บ้านทางนั <That. ikka> ้นก็มีบ่ดองมือนี้มีสงานกเป็นบขอเออทางนั้นบ้านตีนเนาะทางนี่น่ะบ้านองจ่าเ่าไปบึ่งอ่หนอไปบึ่งอ่งันจะบอก้าสาว เขางานกันเนาะเป็นจังใดเป็นจังใดได้มัดแล้ว้องแขวนาะมาแขวนแล้วเนี่จะเสื้อประหารอันน,น,น,นี้ก็คือต้มไส้ต้มไส้ ไปแล้วกังจากนั้นทาไหมงานเจ้าสาวโนกาะางานดอกชีวสาวสาวนุ่มบ้านนะี่มาเสิร์ฟอ,อาหารไปเสิร์ข้าวนนี้นเขาก็ไปเสื้อน้ำเนานะ